โอเค คลิปนี้ผมจะพาไป ภูแลลาว อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็จะไปดูผ้าสิ้นของอำเภอฟากท่าบ้านกกต้องนะครับ ผมก็ใช้เวลาเดินทางออกจากบ้าน ซึ่ง วันนี้อากาศ เหมือนจะมีฝนนะฮะ แต่ก็ยังไปกันอยู่ ซึ่งสองข้างทางที่ผมขับไปก็มีฝนบ้างไม่มีบ้างนะครับ แต่บรรยากาศทางที่ไปภูแลลาวเนี่ยจะมีต้นไม้สองข้างทางนะครับ ทำให้เราเพลินตานะฮะ แล้วก็รถที่ไม่ วิ่งเยอะ ทำให้ผมรู้สึกว่าเออบรรยากาศมันดีมาก
ไม้ อยู่ข้างถนนเยอะเลยนะฮะ อันตรายด้วย ต้องใช้การขับรถแบบช้าๆหน่อยนะฮะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกเม็ดนะ ดินถล่มข้างทางเยอะมาก โอ้ ข้างล่างก็สวยเลย
ผมแวะทานข้าวครับ แล้วก็มาถึงภูแลลาว ก็ ชิมบรรยากาศแป๊บนึง แล้วก็บรรยากาศก็ตามภาพครับ มี วิวหมอก ฝนที่มันลงมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ได้ถ่ายภาพมุมสูง มันคงจะเหมาะมากกับตอนที่เรามากับคนที่เป็นคู่ใจ เพราะว่า ภูแลลาวตรงนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีคน ความเป็นส่วนตัวจะโอเคมาก แต่ถ้ามาคนเดียว ผมไม่แนะนำนะครับ ผมไม่แนะนำ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ที่ทอผ้าของอำเภอฟากท่านะครับ บ้านบ้านกกต้องนะครับ นี่เป็นเป็น ผ้าที่แบบ ผ้าทอแบบโบราณนะครับ ก็บรรยากาศตรงนี้จะดีมากนะ ใครยังไม่เคยมาท่องเที่ยวลองมาดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มของแม่บ้านที่เขารวมตัวกันมาเพื่อจะทอผ้านะครับ ซึ่งเป็นผ้าที่มีวัฒนธรรมและเป็นตำนานของ ชนพื้นบ้านที่นี่นะครับ ที่ที่นี่เขาจะพูด ภาษาลาวนะฮะ ซึ่งผมก็พูดได้ภาษานี้นะฮะ ตอนนี้ป้าแกก็เอาผ้ามาอวด
อ้าวปนานนะยังบ่บอก
<laughs> ปอกยังปะเนี่ย
ใจว่า
ลงแล้ว
อันเก็บแล้วเราจะบริจกเห็นละลวง
เข้าอยู่ฮีบอกได้สิดั
ยังยังบ่หันได้จกเห็นละลวง เปล่า
ผมว่าบางครั้งชีวิตคนเรามันก็ตลกดีนะ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม